สวัสดีครับ มาพ้อกับอ้ายทิดหลอดกะเพราโคกนะครับเนาะ มื้อนี้กะเฮ็ดกับข้าวครอบครัวจังคักว่าซั่นแล้วว่า มื้อนี้เราได้เมนูต้มยำตีนไก่พี่น้อง หรือว่าบางคนเอิ้นต้มซุปเปอร์ว่าซั่นนะครับเนาะ มาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งไปนำกันพี่น้อง มื้อนี้กะต้มยำตีนไก่ใส่ใบบักขามอ่อนเนาะครับเนาะ มาเบิ่งเครื่องปรุงของเรานะครับ วัตถุดิบของเรามีหยังแหน่ เฮ็ดจั่งใดว่าซั่น ออกมาแล้วหน้าตาสิเป็นจั่งใด เชิญเบิ่งไปพร้อมกันครับ ต้มยำตีนไก่อ้ายทิดหลอดกะเพราโคกว่าซั่น